ร้อยแค้นพันใจบทที่ห้ามิ่งขวัญเอาอาหารสามอย่างออกมาจากเถาปิ่นโตทำท่าเตรียมจัดสำรับให้ภูวรินทร์แต่เขาโบกมือห้ามใบหน้าเรียบนิ่งไม่แสดงความดีใจแต่อย่างใด มิ่งขวัญชะงักมองหน้าด้วยความสงสัยได้แต่นั่งมองดูเขาเอาจานมาวางสามใบ
ขอบใจมาก คราวหน้าไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวคนจะนินทาหาว่าเราสองคนมีอะไรกัน
คุณภูวรินทร์คะ ฉันก็ทำอย่างนี้มาตั้งนาน ทำไมคุณเพิ่งมาอายล่ะคะ ใครๆก็รู้ว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกัน
ใช่ เพื่อนบ้าน แต่คุณคิดอะไรกับผมหรือเปล่า ถึงมาเอาอกเอาใจอย่างนี้ ความจริงนะคุณไม่ควรมาเลย เพราะพ่อผมไม่อยู่ เป็นผู้หญิงมันจะเสียหายมาก
คราวนี้หญิงสาวรู้สึกร้อนเผาที่ขอบตา มองหน้าเขา ด้วยความรู้สึกที่บอกว่า ยากที่จะทนรับฟัง มือสั่นน้อยๆ กลืนก้อนสะอื้นลงไปในลำคอ ด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย นอกจากเจ็บปวดกลางใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ภูวรินทร์ไม่เคยพูดแบบนี้ ทำให้เธอคิดว่าเขาไม่รังเกียจ ทว่าในวันนี้ การพูดของเขาประกาศออกมาว่ารังเกียจที่จะรับไมตรีที่มอบให้ ใครล่ะจะกล้าทำต่อไป ในเมื่อเธอก็เป็นคนมีศักดิ์ศรีเช่นกัน คุณน่าจะตอบฉันเสียตั้งนาน ฉันจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายแบบนี้กับคุณ ต่อจากนี้ไป ฉันจะไม่เอาอาหารมาส่งคุณอีกแล้ว
ขอโทษด้วยที่ผมพูดอย่างนี้ เพราะผมเป็นคนตรง คิดอย่างไรก็พูดออกไปอย่างนั้น นิสัยมันเสียแล้วครับ
ไม่ว่าเขาจะขอโทษเช่นไร ความรู้สึกบอกว่า แย่ ไม่มีอีกแล้ว สิ่งดีๆที่มีต่อกัน มิ่งขวัญลุกขึ้นด้วยท่าทางเศร้าๆ ก่อนจะล่าถอยออกไปอย่างรวดเร็ว ภูวรินทร์ถอนใจออกมาอย่างโล่งอก เวลานี้บอกกับตัวเองว่าเป็นเรื่องที่เศร้ามาก รู้ว่าทำร้ายน้ำใจผู้หญิงดีๆคนหนึ่งให้เจ็บปวด แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อไม่มีความรักมอบให้แม้แต่น้อย เมื่อมิ่งขวัญไปแล้ว เขากลับไปที่กระท่อมหลังน้อย จากแสงไฟที่เปิดเอาไว้จากใต้ชายคา สว่างเป็นวงแคบๆ มองขึ้นไปด้านบนมีแต่ความมืดมิด เขาไขกุญแจเข้าไปอย่างช้าๆ แต่ติดกลอนข้างในจนต้องเขย่าดังๆ
ลดา เปิดประตูให้ผมด้วย
พิมลดากำลังนอนหลับเพราะเหนื่อยจากการทำงาน ลุกขึ้นโดยเร็ว ความกลัวเกิดขึ้น เพราะรู้ว่ากระท่อมหลังนี้มีห้องนอนแค่เพียงห้องเดียว ผู้ชายใจโหดคงจะมานอนด้วย เธอจะทำอย่างไร ถ้าหากว่าเขาหน้ามืดทำไม่ดีไม่ร้ายแก่ตัวเอง ไม่นะลดาอย่าเปิดให้เขาเข้ามา น่ากลัวเหลือเกินหญิงสาวยืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก แม้ว่าจะเหนื่อยจนแทบทรงกายไม่อยู่ แต่ก็ฝืนความรู้สึกนั้นเอาไว้
ลดาเปิดประตู หรือจะให้ผมพังเข้าไป เมื่อนั้นคุณก็จะรู้ว่าผมเป็นอย่างไร
ส่งเสียงข่มขู่ให้หวาดกลัว พิมลดาใจหายวาบ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร กลัวจนพูดไม่ออก นอกจากปิดปากเอาไว้แน่น ผู้ชายคนนี้ร้ายกาจเสียจนทำอะไรไม่ถูก นอกจากทำตามที่เขาต้องการ เธอจะต้องรักษาชีวิตเอาไว้ให้นานที่สุด คุณต้องการอะไร หลังจากเปิดประตูออกไป หญิงสาวเอ่ยถามทันที เขามองร่างงามในความสลัว แม้ว่าอยู่ในชุดเสื้อยืดขายาว ผ้าพลิ้ว แต่สวยงามต่างจากผู้หญิงในหมู่บ้าน
ผมบอกคุณแล้วไง ว่าที่นี่คือบ้านผม ต้องมานอน
ฉันไม่เชื่อ ลักษณะการแต่งกายและรถที่ใช้เป็นคนค่อนข้างมีเงิน คงไม่อยู่กระท่อมอย่างนี้หรอก
ขอบคุณที่ชมว่าผมรวย แต่คนอย่างผมที่ไหนก็นอนได้แม้แต่ในรถ หรือกลางลานดินด้านหน้า อย่าโยกโยหน้า ผมง่วงแล้ว
เขาแย่งที่นอนของเธอ รวมทั้ง หมอน ผ้าห่ม ทุกอย่าง มีแค่เพียงชุดเดียวเท่านั้น เธอจะทำอย่างไร นอกจากมองตาปริบๆ แล้วทรุดนั่งลงกับพื้น ปล่อยน้ำตาออกมาอย่างช้าๆ เมื่อความง่วงจู่โจมเข้ามา เอนร่างลงนอนกับพื้นกระดานอันแข็งกระด้าง ภูวรินทร์หลีตามองร่างบางที่นอนหลับขุดคู้ ความจริงแล้วสงสาร แต่จะให้ทำอย่างไร ในเมื่อมารดาของเธอ ร้ายกับครอบครัวเขาก่อน คนเป็นลูกจะต้องรับกรรมเอาเอง ภูวรินทร์ออกมาโทรศัพท์หาบิดา รับรู้ว่าน้ำเสียงไม่ดี ท่าทางเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่าง และมีคนอยู่ด้วย อาจจะเป็นสถานที่ใดที่หนึ่ง อดคิดไม่ได้ว่า เขาไปเล่นการพนันในบ่อน แต่ไม่กล้าถาม เกรงว่าถ้าไม่ใช่ความจริง พ่ออาจจะโกรธ
พ่อเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ภูวรินทร์พ่อกำลังมีเรื่องยุ่งยาก อย่าโทรมา ถ้าพ่อพร้อมจะโทรหาเราเอง
พ่อครับ ไม่บอกผมเลยหรือว่ามีเรื่องอะไร
ชายหนุ่มถามด้วยเสียงร้อนรน แต่สมภพไม่ตอบวางสายไปเฉยๆ เขาได้แต่ยืนงงต่อความลับที่บิดาซ่อนเอาไว้ คิดว่าจะต้องเป็นเรื่องร้ายแรง แต่ไม่ยอมบอกให้รู้
เอาเถอะครับ สักวันถ้าหากว่าพ่อพร้อมก็คงบอกผมเอง
เดินหงอยๆกลับมาในห้อง เห็นพิมรดาเนินตัวขดเพราะอากาศหนาว แรกทีเดียวรู้สึกสงสาร แต่ความร้ายกาจที่แม่เธอเคยทำเอาไว้ ครอบครัวพังพินาศ ความแค้นปะทุขึ้น จนแยกจะระงับความรู้สึกเอาไว้ได้ เขาจ้องด้วยสายตาเข้ม
หนาวตายไปเถอะ ลูกนางผู้หญิงจิตใจชั่ว
เขาไม่แยแสว่าเธอจะหนาวสักแค่ไหน นอนหลับสบาย ส่วนเธอขยับตัวหลายครั้งและส่งเสียงครางเบาๆ ความหนาวเย็นทำให้เรือนร่างเย็นเฉียบราวกับแช่น้ำแข็ง จากนั้นเปลี่ยนร้อนเผาไปทั้งเนื้อทั้งตัว ร้อยแค้นพันใจบทที่หก เช้าแล้วภูวรินทร์ตื่นขึ้นมา รับรู้เสียงน้ำค้างกระทบหลังคาดังเปาะแปะ มองไปที่เชลยสาว เห็นว่ายังนอนนิ่งไม่ขยับตัว เดินเข้าไปดูเพื่อจะปลุก เห็นว่าร่างบางสั่นตลอดเวลา เมื่อหลังมือแตะที่แขน เขาสะดุ้งโหยงชักมือกลับโดยเร็ว
ตายจริง ตัวร้อนอย่างกับไฟ เธอไม่สบายหรือ คุณลดา ตื่น
ไม่ว่าจะส่งเสียงเรียกดังขนาดไหน หรือเขย่าตามเนื้อตัว แต่หญิงสาวยังคงนอนหลับนิ่ง ไม่ไหวติ่ง รับรู้ว่าไม่สบายอย่างหนัก แม่ขา พ่อขา ช่วยลดาด้วย พูดแต่อย่างนี้ซ้ำซาก ชายหนุ่มเย็นไปทั้งกาย รู้สึกผิดที่ทำร้ายผู้หญิงไม่มีทางสู้คนอย่างเขา ได้ชื่อว่าเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่ง ถ้าหากมีคนรู้จะอับอายมากแค่ไหน เศร้าใจอย่างเหลือเกิน
ถ้าเธอเป็นหนักจนถึงขั้นเสียชีวิต เราจะทำอย่างไร
ด้วยสำนึกที่ดีเขาทำท่าจะอุ้มไปขึ้นรถเพื่อส่งโรงพยาบาล แต่คิดว่ามีคนรู้เรื่องนี้พ่อแม่เธอคงไม่อยู่นิ่ง จะต้องแจ้งความประกาศหาทั่วประเทศ เห็นทีว่าจะต้องดูแลเธออยู่ที่นี่ เขาได้แต่มองร่างบางที่ยังคงสั่นด้วยความยุ่งยากใจ สายน้ำเกลือที่ห้อยจากเบื้องสูง แล้วเสียบเข็มเข้าที่ข้อพับแขนขาวผ่อง น้ำแต่ละหยดค่อยๆไหลลงมา แล้วซึมหายเข้าไปในร่างเธอที่ยังคงนอนสงบนิ่ง ไม่รับรู้สิ่งใดๆ ภูวรินทร์ดูแลพิมลดาอย่างดี และทำข้าวต้มเตรียมเอาไว้ ได้แต่โทษตัวเองว่าไม่ควรหาเรื่องพาเธอมาแล้วไม่สบาย ต้องดูแลรักษา
หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเลยภูวรินทร์ไม่ควรที่จะทำอย่างนี้
หลังจากเฝ้าเช็ดตัว คอยกรอกยาใส่ปากให้พิมลดาเกือบครึ่งวัน เห็นใบหน้าซีดเผือด เริ่มมีสีสันขึ้นมาบ้างแล้ว ถอนใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อรู้ว่าเธอดีขึ้น ความร้อนในตัวลดลง เหลือแต่เพียงตื่นขึ้นมารับประทานอาหาร ความจริงพิมลดาตื่นนานแล้ว แต่ไม่มีแรงลุก นอกจากหรี่ตามอง ดูการเคลื่อนไหวของผู้ชายใจร้าย อายไม่น้อยที่รู้ว่าเขาเช็ดเนื้อกลัวให้ตัวเอง ปลดตะขอเสื้อชั้นในออก แล้วเช็ดทั้งด้านหน้า ด้านหลัง เอาแป้งเด็กทาให้ เราน่าจะตื่นขึ้นมาร้องเอะอะโวยวาย ไม่ให้ทำอย่างนี้ ทำไมต้องนอนเฉยด้วยนี่ละดา ปล่อยให้เขาจับต้องร่างกายได้อย่างไร แม้ว่าพยายามบอกกับตัวเองอย่างนั้น แต่สุดท้ายก็พ่ายเพราะไม่มีเรี่ยวแรง นอกจากนอนนิ่งๆเพียงอย่างเดียว กลายเป็นเรื่องเศร้า เมื่อเห็นเขาทำท่าลังเล และเอื้อมมือจับที่ตะขอกางเกง พิมรดาขยับตัว ส่งเสียงครางเบาๆ เขาชะงัก
ตื่นแล้วหรือ
เปรยออกมาด้วยเสียงค่อนข้างเบา แต่เธอยังคงหรี่ตามองดูพฤติกรรมของเขาว่าจะทำอย่างไรต่อไป เห็นสีหน้าเป็นกังวลเล็กน้อย
กินข้าวเถอะคุณ นอนตั้งครึ่งค่อนวันแล้ว
กระซิบข้างหูด้วยเสียงค่อนข้างดัง พิมนดาสะดุ้ง ลืมตาขึ้นมองด้วยความงุนงง ทำท่าตื่นตื่นเมื่อเห็นถุงน้ำเกลือและสายตา คุณจะทำอะไรฉัน
ตื่นมาก็เอะอะโวยวายเลยนะ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก แค่ให้น้ำเกลือเท่านั้น คุณไม่สบาย ตัวร้อนจัด
แล้วเสื้อชั้นในฉันทำไมมันหลุด คุณถือโอกาสลวนลามฉันหรือ
บ้าแล้ว แค่ปลดตะขอเช็ดตัวให้ ผมไม่คิดอกุศลหรอกนะ
แต่คุณก็เห็นหมดแล้ว พิมรดาปล่อยน้ำตาออกมาด้วยความเสียใจ อับอาย ความสะพรั่งของวัยสาว เขาเห็นจนหมดสิ้น เธอจะทำอย่างไรดี ถึงจะกอบกู้ศักดิ์ศรีกลับคืนมา ภูวรินทร์เช่นกัน รู้สึกไม่สบายใจที่ทำให้เธอร้องไห้ รู้ว่าเรื่องแบบนี้ ผู้หญิงอายมาก โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยต้องมือชายมาก่อน
ผมไม่ได้มอง
แต่คุณก็สัมผัสรู้ว่าเป็นอย่างไร คนชั่ว
อ้าว คุณ ผมทำคุณบูชาโทษแท้ๆ รู้อย่างนี้ ปล่อยให้เป็นไข้ตายดีกว่า ไม่สนใจแล้ว
ที่ฉันเป็นอย่างนี้เพราะใครล่ะ ถ้าไม่ใช่คุณผู้ชายสารเลว ฉันไม่เคยพบเห็นมาก่อน คุณทำให้ฉันเสียใจ เสียความรู้สึก จับมาทรมานโดยที่ไม่มีความผิด ไอ้โรคจิต ด่าไม่ยั้ง ความอายที่เขาสัมผัสเรือนร่าง เรื่องนี้ยอมไม่ได้ ภูวรินทร์หน้าชาจ้องตาไม่กระพริบ คิดไม่ถึงว่าผู้หญิงท่าทางหัวอ่อนคนนี้ จะกล้าใช้คำรุนแรงกับเขา ด้วยความโกรธขยับเข้าหา กดบ่าทั้งสองข้างลงแนบกับพื้น เธอร้องเสียงดังทันที ปล่อยนะ คุณจะทำอะไรฉัน
สั่งสอนคนปากเสียงอะ
อย่าทำบ้าๆนะ ปล่อย แต่ช้าไป ร่างใหญ่โน้มลงไปทันที และฉกริมฝีปากลงที่ปากนุ่มนิ่มหอมหวานของเธออย่างรวดเร็ว พิมลดานิ่งอึ้งและช็อกไปชั่วขณะ ปล่อยให้เขาเวนจูบอยู่อย่างนั้น เนิ่นนาน จนร้อนพะพาน น้ำตาไหลพลูเป็นทางยาว เสียงสะอื้นที่ดังเล็ดลอดออกมา ชายหนุ่มรู้ตัว ถอนริมฝีปากออกมา นั่งมองนิ่งๆ เห็นเธอเอาเข็มน้ำเกลือออกโดยเร็ว
คุณจะทำบ้าอะไร เดี๋ยวปากเปิดแผลกว้างเลือดออกไม่หยุดหรอก
มันเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับคุณ
แต่ผมต้องเกี่ยว ในเมื่อเอาคุณมาจะต้องรับผิดชอบ อย่าทำเป็นคนเรื่องมากเลยนะ กินข้าวซะจะได้มีแรง
ยื่นถ้วยข้าวต้มปลาร้อนๆให้ แต่เธอมองด้วยสายตาเมินๆแล้วปิดเปลือกตาหลับลงโดยเร็ว เขารู้สึกขัดใจไม่น้อยลุกขึ้นทันที
ตามใจ
อยากตายก็เชิญ
บางทีฉันตายอาจจะทำให้คุณหายแค้นในบางเรื่องก็ได้
อย่าทำเป็นสู่รู้เลยนะ ถ้าหากผมกลับมา คุณยังไม่กินข้าว ผมจะเทราดหัวคุณทั้งชามนี่เลย
ขู่ให้กลัวแล้วเดินออกไปทันที พิมรดารู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำจริง ไม่รอช้าที่จะตักข้าวต้มกินอย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นเพราะความหิวหรืออร่อยก็ไม่อาจคาดเดา เธอรับประทานจนหมดเกลี้ยงตามได้ดื่มน้ำและยาลดไข้สองเม็ดที่เขาเตรียมไว้ แก้วกัญญาร่วมมือกับกฤตินออกติดตามหาพิมรดา รวมทั้งแจ้งความ แต่ไม่มีอะไรคืบหน้า ตัดสินใจจะไปหาพ่อแม่ของเธอที่วัด แต่ไม่รู้ว่าไปที่ไหน ได้แต่รอด้วยใจกระวนกระวาย ทุกเย็นกฤตินจะมาหาที่ทำงานเพื่อปรึกษาเรื่องนี้ด้วยกัน สามวันแล้วนะลดาหายตัวไป ไม่ได้ข่าวคราวเลย ฉันได้แต่ภาวนาให้เพื่อนไปนั่งวิปัสสนากับพ่อแม่ เขาอาจจะไม่อยากบอกใคร เป็นการเซอร์ไพรส์ก็ได้ หญิงสาวพยายามมองในแง่ดี แต่กฤตินกลับมีความคิดสวนทางกัน คิดว่าพิมรดาอาจจะไม่ทำเช่นนั้น เธอจะต้องถูกจับตัวไปจากใครบางคนเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี แต่ผมคิดว่าไม่ใช่
โธ่คุณกฤติน อย่าพูดอย่างนี้สิ ฉันเป็นห่วงลดามาก โอ๊ย ร่างสมส่วน เสียหลัก แล้วล้มลงไปนั่งบนตักกฤตินอย่างเหมาะเหม็ง เขาโอบตวัดรัดเอวบางเอาไว้ด้วยความลึงตัว กลิ่นหอมจากเส้นผมและแก้มนวลบางใส สร้างความตื่นเต้นให้ไม่น้อย เขาลูบไล้ลงเพียงเบาๆ นี่คุณทำอะไรอยู่
เออ ผมขอโทษ แค่ตกใจ ทำอะไรไม่ถูก
แก้ตัวไปน้ำขุ่นๆ บัดนี้รู้สึกดีๆแก่เธอ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยสนใจ เพิ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรดีๆ โดยที่ไม่เคยคาดคิด บางทีอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจจากพิมรดามาที่แก้วกัญญา ผู้หญิงนอกสายตา แต่ให้ความรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ฉันขอโทษคุณเหมือนกัน เสียหลักจนล้มทับ ไม่เป็นอะไรนะ
ครับครับแค่นี้น้อยมาก แต่สิ่งหนึ่งทำให้ผมรู้ว่า เห็นรูปร่างอวบๆอย่างนี้ ตัวเบาเหมือนนุ่นเลย นี่อย่าทำหน้าฉงน ผมพูดความจริง
ชายหนุ่มทำเสียงแหลม เมื่อเห็นแก้วกัญญาขมวดคิ้ว สุดท้ายยิ้มด้วยความเขิน เธอรู้สึกหวั่นไหววูบวาบเช่นเดียวกัน ผู้ชายคนนี้ทำให้เกิดความรู้สึกประทับใจที่สุด
เขาสร้างความสุขให้อย่างที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัว เสน่ห์ของชายเจ้าชู้อยู่ตรงนี้เอง โดยเหตุนี้ก็ได้ผู้หญิงถึงได้ถูกใจเขานัก หล่อ รวย คารมดี เมื่อได้อยู่ใกล้ รู้สึกมีความสุข แต่พยายามเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ รู้ว่าไม่ดี เขาอาจจะปากหวานกับผู้หญิงทุกคน และเขากำลังจีบพิมลดา คงไม่สนใจผู้หญิงนอกสายตาอย่างเธอ เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น ก้อยผวาไปรับด้วยความหวังว่าพิมลดาจะโทรเข้ามา รีบกรอกเสียงลงไปทันที สวัสดีค่ะ บ้านคุณลดาค่ะ
ลดาอยู่หรือเปล่า
เสียงผู้ชายไม่คุ้นเมื่อก่อนเอ่ยถามขึ้น ต้อยใจหายวาบเขาเป็นใคร ถามหาเจ้านายสาวของเธอทำไม หรือว่ามีเหตุผิดปกติเกิดขึ้น ไม่อยู่ค่ะ
คุณลดาไปทำงานแล้วหรือ
ไม่ได้ไปทำงานค่ะ หายออกจากบ้านไปสามวันแล้วค่ะ ฉันเป็นห่วงมาก ติดต่อเธอไม่ได้ ก้อยไม่เก็บความรู้สึกอีกต่อไป บอกแก่ชายผู้ที่ไม่เคยคุ้นเสียงเต็มที่ และรับรู้ว่าต้นสายตกใจเช่นกัน ถามด้วยเสียงระรัวเร็ว
ลดาหายไปไหน พ่อแม่เธอล่ะว่าไง
คุณท่านทั้งสองไปปฏิบัติธรรมที่วัด ติดต่อไม่ได้ค่ะ ฉันกลุ้มจะตายอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คุณแก้วกัญญา เพื่อนคุณลดา แจ้งความขนหายไว้แล้วค่ะ เอ๊ะ คุณเป็นใครคะ เมื่อนึกขึ้นได้ ก้อยถามด้วยเสียงสั้นๆ แต่เขาวางสายไปแล้ว หญิงวัยกลางคนทิ้งตัวลงนอนกับโซฟาด้วยความเหนื่อยล้า ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ในเมื่อเรื่องที่เกิดขึ้นไม่สามารถปรึกษาใครได้ เจ้าของบ้านทั้งสองไม่อยู่ คงไม่รู้ว่าลูกหายตัวไป ได้แต่ภาวนา ขอให้พิมลดาปลอดภัยอย่าเกิดอันตราย เธอคงรับไม่ได้ ถ้าหากว่าเจ้านายสาวพบกับจุดจบที่ไม่สวย เป็นห่วงความรู้สึกของสิรินนภากับทิวากร หัวใจคงสลายเมื่อรับรู้ถึงเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นแก่บุตรสาว หลังจากรักษาตัวจนหายดี พิมลดาทำงานต่อ ต้นกล้าแตงกวาที่เพาะเอาไว้โตขึ้นมาก เธอนำมาแยกใส่ลงไปในถุงดำที่ภูวรินทร์เตรียมเอาไว้ เขาสอนเธอทำจนชำนาญ ในแต่ละวัน พิมลดาทำงานอย่างรวดเร็ว แทบไม่เชื่อว่านี่คือผู้บริหารบริษัทเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารทันสมัย เวลานี้กลายเป็นเกษตรกรสาวไปแล้ว
ท่าทางคุณจะเป็นคนใจเย็น ปลูกกล้าแดงโตเร็ว แข็งแรง
เพราะจิตใจฉันดีไง ไม่คิดร้ายต่อใคร ทำอะไรก็ดีหมด กระแทกใส่อย่างจัง ภูวรินทร์ขบกรามแน่น จ้องหน้าขาวใส บัดนี้ระเรื่อด้วยความร้อนจากไอแดด แต่ดูสวยไปอีกแบบ
วันนี้ผมอารมณ์ดีนะ แต่คุณเป็นคนชักใบให้เรือเสีย
คิดไปเองหรือเปล่า สำหรับฉันคิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น ไม่เคยปิดบังความรู้สึก ขอโทษ ถอย ฉันจะทำงาน
เดินกระแทกไหล่เขาอย่างจัง ร่างใหญ่เซ ล้มลงไปนั่งที่พื้น ได้แต่มองตามด้วยสายตาโกรธๆผู้หญิงคนนี้ร้ายไม่เบาเหมือนกัน เขาได้แต่จับตามองตามร่างงานที่ก้มหน้าก้มตาทำงานด้วยความรู้สึกบอกไม่ถูกว่าเป็นอย่างไร รัก ชอบ เกลียด ชัง ทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งมันผสมปนเปกันไปหมด อยากจะสอบถามความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน ตลอดเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์ที่เธออยู่ด้วย เขาต้องการทรมานหรืออยากอยู่ชิดใกล้ คืนนี้จะต้องรู้กัน
หมดถุงปีนี้แล้ว พอ ไม่ต้องทำต่อ
ทำไม ในเมื่อคุณเร่งฉันมาก ตอนนี้ฉันกำลังสนุกอยู่ด้วย
อยากขยันนักเลยนะ ผมบอกให้พอ เข้าใจไหม หรือว่าอยากหาบน้ำไปเททิ้งที่โคนต้นไผ่ที่เห็นลิบๆนู่น
ขู่อีกแล้ว พิมรดาเม้มปากแน่น จ้องหน้าตาวาว ชิงชังผู้ชายคนนี้เหลือเกิน ทำให้เธอพบกับความทุกข์ทรมาน เมื่อไหร่จะจบเสียที คิดถึงบ้าน พ่อแม่และที่ทำงาน ไม่รู้ว่าป่านนี้เป็นอย่างไรบ้าง อยู่ที่นี่ไม่อาจรับรู้ข่าวสารใดๆ เพราะไม่มีวิทยุหรือโทรทัศน์
เขาคิดว่าเธอคือคนที่ทำให้พ่อเขาเจ็บปวด เธอกลับเป็นคนที่เยียวยาหัวใจของเขาในทุกๆวัน แต่ความรักมันจะมีความหมายอะไร ถ้าทั้งหมดมาจากความเข้าใจผิดตั้งแต่ต้น บทที่ เจ็ด ตอนอวสาน ความจริงที่เจ็บที่สุด คือสิ่งที่ไม่เคยรู้ ร้อยแค้นพันใจ ตอนอวสาน จบคืนนี้